ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรา สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรพร้อมด้วยสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรนะครับ แล้วก็ทีมงานหอการค้าจังหวัดชุมพรนะฮะวันนี้เราได้มาอยู่กันที่ จังหวัดชัยนาทนะครับนี่เป็นการประชุม ครั้งสามัญและครั้งยิ่งใหญ่ของระดับประเทศนะครับก็คือในระบบงานบริการและการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นโรงแรมรถ ทุกอย่างนะฮะทั้งหมด งานบริการทั้งหมดในด้านธุรกิจการท่องเที่ยวนะครับวันนี้เราได้มาอยู่กันที่จังหวัดชัยนาทแล้วก็นี่คือการประชุมครั้งยิ่งใหญ่นี่คือชาวสมาพันธ์ในด้านการท่องเที่ยวทั้งหมดทั่วประเทศวันนี้ก็จะมาเจอกันทั้งหมดทั่วประเทศที่เรามาวันนี้นะฮะเราก็จะมานำเสนอในการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรว่าเรามีอะไรกันบ้างแบบไหนบ้างแล้วเราก็จะมาดูต้นแบบดูการจัดงานหรือดูแลกเปลี่ยนทัศนะ ในความคิดที่ว่าเราจะพานักท่องเที่ยวเชื่อมโยงต่อไปนี้นะฮะการท่องเที่ยวของจังหวัดภาคใต้เราเราจะเชื่อมโยงหมดเลยนะฮะภาคเหนือภาคเหนืออีสานมาใต้ใต้ไปเหนือไปอีสานนะครับในทีมงานนี้เราก็จะมีการออกบูธรถโชว์ทุกอย่างเลยฮะไม่ว่าจะมีรถตู้รถทัวร์รถบัสรถ แม้กระทั่งเดี๋ยวนี้เป็นเครื่องบินเจ็ตเช่าเหมาลำส่วนตัวนะฮะก็จะมีต่อไปก็จะมีไปลงชุมพรนะครับเจ็ดที่นั่งแปดที่นั่งหกที่นั่งสี่ที่นั่งนะฮะเราก็ได้คุยกันได้สร้างความสัมพันธ์ต่อไปนักท่องเที่ยวในการบริการและการเดินทางเข้าออกในจังหวัดเราก็จะง่ายขึ้นนะครับนี่เป็นการที่เราเดินมาทำงานกันเต็มตัวนะฮะทั้งภาค เอกชนทั้งหมดเลยเรารวมตัวกันมานะฮะเพื่อมาเชิญชวนและมาโปรโมทแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดชุมพรเราเพื่อให้โด่งดังเลื่องลือไปทั่วประเทศและทั่วโลกนะฮะนี่เป็นงานครั้งยิ่งใหญ่ที่เรามาแล้วเราก็จะต้องเอานักท่องเที่ยวติดไม้ติดมือกลับไปเที่ยวบ้านเราอย่างแน่นอนครับ